ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อมาร์ทครับมาร์ท
ชื่อกุ้งกิ้งค่ะ
ชื่อเวลครับ <laughs> ไม่เกี่ยว อ่ะ เรามาจากเรียนอะไร
นาคประสิทธิ์ครับ
เตรียมน้อมครับ
อ่ะ แล้วเรานี่มีแฟนไหม
โสดครับโสดสนิทครับ
ว้ายเออคนข้างๆคือใครอ่ะเอาไม่มีไม่มีมา
หน้ามา
อ่ะ
โสดค่ะ
อ่าอ่ะมา Open House DPU แล้วอ่ะ เราไปคณะอะไรมาบ้าง
ไปการบินปปสครับ
อ่า แล้วเราอ่ะ
ไปการบินแล้วก็นานาชาติจีน
อ่า
ใช่
ไปการเอาอย่างนี้เราก็เป็นสจวตกับแอร์โฮสเตส
ใช่
เฮ้ย อาการบินแล้วเป็นไงบ้างบอก detail หน่อยว่าสนุกไหม
สนุกครับ สาวสวยครับ
สาวสวย แล้วเราอ่ะ
ชอบมากเลยพี่พี่การบิน
นี่แหม เราก็ใช้ย่อยอะโดงั้นฝากอะไรให้คนดูหน่อยว่าแบบมา Open House แล้วเป็นไงบ้าง
ให้คำปรึกษาดีครับ ให้ข้อให้ความรู้ให้แนวทางในการเรียนมหาลัยครับ
ได้ข้อมูลเยอะมากๆ แล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมาก
ใครที่ไม่ได้มางานนี้นะครับผม DPU เนี่ยมีอีเวนต์อีกเพียบนะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับผมนะงานหน้าเรามาไหม
ๆ มา
มาครับ
เอามาเจอกันนะเอารอบหน้าเดทอีกรอบหนึ่งนะ
ได้ ได้
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ